ปงหม้อก็ได้แป๊บหนึ่ง
มาหม้อสิไหม้หม้อนะฮะเนาะ
โอ้ย
ไผดุกซ้ำ บ่แม่นไหม้แล้วบ่
บกมันบกเบิดเลย
<laughs> กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คน ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพ่อพี่น้องเนาะ กามื้อนี้พี่น้องบ่าวเสียงก็อยู่ที่บ้านครัวดำพี่น้องเอ้ยก็มีอีกครอบครัวหนึงพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่ ป่าอยู่ลงก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็นี่แหละ โอ้ยโดยก็มี ทางในบ้านเนาะเพิ่นแนะนำมาพี่น้องเอ้ยครอบครัวเพิ่นนี่แหละ โดยก่อนหน้าก็มีทั้งอาบ่เตียงทองเฮากับเพิ่นก็มาถ่ายทำอยู่พี่น้องแต่ว่า ยังบ่มีการช่วยเหลือพี่น้องเนาะโดยมามื้อนี้ก็บ่เสียงก็สิมา ถ่ายทำอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย โดยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันที่มาที่ไปเพิ่นอยู่กินข้าวน้ำซับปลากินแบบใดเนาะก็เฮือนเพิ่นก็ กระดังบ่ใหญ่ปานใดนี่เนาะประมาณ4คูณ4พี่น้องเอ้ย ก็เนาะพร้อมหน้าพร้อมตาแท้นี่ เด้อ สบายดี
เออสบายดี
ใช้ลูกเจ้าเด้
นี่เด้ลูกสาย
อ๋อนี่พ่อป้าคือผู้รอแท้นี่ <laughs> สบายดีล่ะ
สบายดีเพิ่นนะสบายดี ปีหน้าไปทางพุ่นสบายดี
<laughs> เด้ออันนี้ได้ใช่
หลาน
ลูกหลานพ่อนี่นะ
โดยสบายดีเพิ่นนะลูก
สบายดีอยู่
สบายดีนะลูก
อ๋อเนาะ เก่งเก่งเก่ง โดยเอามือเอาลงก่อนก็ได้เอ้ย โดยเป็นจังไดเนาะอยู่น้ำกันจะคนเอ้ย
สองคนกับลูกแหละ
อ่านเขาลือถามว่าเจ้าชื่อหยังเอ่ย
อ้ว
ชื่ออ้วบ่ อ๋ออายุจักปีแล้วเจ้าเนอะ
43
43
โดย
43 ปีแล้วเนาะ เอออันนี้นะลูกแท้ๆได้บ่อันนี้นะ
แม่นแล้ว
แต่ก่อนหน้านะทั้งบ่เตียงเข้ามาถ่ายถ้ำเจ้าอยู่เนาะ
แม่น
ใช้เวลานานนะบ่ผลมาหลังจากมาสัมภาษณ์
เพิ่นมา โดนเติบแล้ว ก็เตียงมา
อ๋อ
แล้วก็ไปเวียงจันทน์วันนี้นี่คือเวียงเพิ่นก็มาแล้วเพิ่นบ่พอ
อ๋อตอนมันเพิ่นมาถ่ายนั่นเจ้าน่ะไปเฮ็ดงานอยู่เวียงบ่ตอนนั้นน่ะ
ตอนถ่ายหันยังอยู่ในนี่บัดนี้เพิ่นมาเพิ่นสิมาซอยเรือแล้วบัดนี้ไปเวียงบัดนี้หาเงินหาค้ำได้ถูกยาก เป็นหนี้เป็นศีลกับเจ้า
โดยบัดนี้นั่นเจ้ามาแต่เวียงได้จักเดือนแล้วบัดนี้เนี่ย
มาแต่เดือน3
มาแต่เดือน3โอ้ก็ถือว่าหลายเดือนเลยเนาะ
โดย
โดยหอบลูกหอบเต้าไปเบิดเลย
ไปผู้เดียวบางน้อยนี่ผากไว้
เอาลูกนี่บ่ได้ไปนะบ่
บ่ผากกับเจ้าไว้ผากน้ำลูกน้ำหลานไว้ เป็นหนี้กับเจ้าหลายดูไปหาเงินมาใส่หนี้
โดยใช้หนี้จบแล้วว่าตรงนี้นะ
ยัง ยังบ่ทันจบแหละ
หาเงินมาใช้หนี้
โดย
หนี้ยังบ่ทันจบบ่เดี๋ยวนี้กะ
ยัง
ยังหลายอยู่บ่เอ่ย
ล้านปลายนี่แหละ
ล้านปลายล้านกีบนะเนาะมันสิบ่แม่นล้านบาทหรอกเนาะ
โดย
<laughs> โดยตอนนี้ก็เงินบาทก็ตกอยู่โอ้ถือว่าเรทสูงอยู่เลยนี่เนาะ
โดย
1,000ก็ถือว่า หลายพอสมควรอยู่ โดย เนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะตอนแลงเนาะ
โดย
เจ้าอยู่นำกันน่ะมีลูกมีเต้านำกันจักคนรวมเบิด
3
มีกัน3คน แต่ตอนนี้นั่นมีอยู่ผู้หนึ่งเนาะ
เหลือ ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
โดย
ดูอีก2คนได้เสือไปซะ
ไปทำงาน2คน
2คนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไสน่ะ
โดย ไปกรุงเทพบ่ได้เงินได้คำนะไปก็ได้
น้ำท่วม
อ๋อโดย
โควิดบ่ได้เงิน
ก็ดีบ้าบ่
<laughs>
น้ำท่วม
น้ำท่วมก็ท่วมผู้เป้าน้ำเผินผู้พินาปะ
น้ำท่วมบ่
โดยฉัน
นะ โดย เพิ่นก็ติดต่อมาหาอยู่เนาะลูกเจ้าก็เนาะ
ติดต่ออยู่ ถ้าเงินค้ำก็บ่ได้นะติดต่อก็ได้เขาก็บ่ได้เฮ็ดงานน้ำท่วมเด้
เอ้าน้ำท่วมบ่เดี๋ยวนี้นะ
ท่วมอยู่กรุงเทพพวกเฮ็ดปันจันน่ะเด้
บ่มีน้ำท่วมบ่ใช่เดี๋ยวนี้กะ อ๋อส่วนหลายครับนึกว่ามีแต่โควิดมีน้ำท่วมเนาะ
ไปทำงานบ่ได้เงิน 3-4 เดือนแล้วนะบ่เห็นเงินเห็นคำนำภาคไว้ก็เดือนละพันก็บ่พอใช้ดอกบ่พอใช้บ่จ่าย
อันข้าวน้ำซ้ำปลาเด้จะหาอยู่หากินจังได๋เอื้อยนี่นะ
หากินนี่แหละข้าวน้ำจะป่าก็ได้ ซื้อกินนี่แหละ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเนาะเอ้ยนี่
เผาถ่าน
เผาถ่านบ่
โดย
เฮ็ดอันเผาถ่านนี่ คือเฮ็ดเป็นของตัวเองได้บ่หรือว่ารับจ้าง
เป็นของตัวเองนี่แหละ
อ๋อดูก็ดีไปอย่างหนึ่งเนาะเป็นของตัวเอง
โดย
โดยอันสอบเท่าไรเอ่ยอยู่พี่นะ
เดี๋ยวนี้เขาซื้อสอบ18
สอบ18
โดย
อ๋อ
หาพอได้ซื้อบักพริกบักพายนี่แหละเงินคำก็บ่มี
โดย แต่ว่าเป็นอาชีพหลักเลยบ่ตอนนี้หาเฮ็ดถ่าน
หาก็เฮ็ด
บ่หาก็เฮ็ดบ่
โดย หาก็เอาลงได้2
อ๋อ
มื้อ
โดย
บ่ทวงบ่ทันหาไป
เฮ็ดถ่านนี่จักเครื่อง สติงครับบ่หรือว่าแบบใด
มือนี่แหละเลื่อยอันมือนี่แหละ
อ๋อใส่มือดึงเอานี่บ่
โดย โดย
อ๋อ เฮ็ดถ่านเฮ็ดหยังเนาะพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำ
โดย
โดย
ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อพริกมักพายแหละ เวียกบ้านการเมืองแล้วเขาเก็บหันเก็บนี่พอได้เสียน้ำหมู่
ซื้อกิน โดยว่าการใช้จ่าย
โดย
ในบ้านในหยังกะเนาะถือว่าหลายสิ่งหลายอย่าง
โดย โดย
โดยอันนี้นั่นบ้านเรือนชานเจ้าเลยบ่เอ่ยนี่น่ะ
เฮือนซานเลยแหละนี่
อ๋อจักปีแล้วปลูกอันนี้น่ะ
3 ปีเลย
3 ปี
โดย
ที่รอตอนหญ้าก็แม่นบ่นี่น่ะ
ที่ดินตอนหญ้านี่บ่แม่นอยู่ของดินกับเจ้า
เอ้า แม่นลื่นเจ้าบ่
บ่มีแหละของเจ้าของดินสำอองมือก็ยังบ่มี
โอ้แสดงว่าเจ้ามาอาศัยอยู่กับเพิ่น
แม่น
อ๋ออยู่3 ปีแล้วนี่เนาะ
ขออยู่ โดย
โดยบัดนี้ ถ้าเพิ่นไล่หนีคือจบเลย
จบรายนี้แล้วก็จบ
เดินเจ้าบ่ได้มีบ่ซะก่อนหน้านะ
บ่มี
ในมูลในมังอะ
บ่มี
มีเนาะ
มาอยู่น้ำผัวเด้มาอยู่น้ำผัวแล้วก็บ่ได้กลับบ้านเจ้าของ
เอาเอ้ยบ่ได้แม่นบ้านคนมานี่บ่ซะ
บ่
เป็นคนบ้านใดน่ะ
คนบ้านโคกแรง
อ๋อโคกแล้งพุ่นบ่ แต่เจ้ามาอยู่น้ำผัวอยู่พี่
มาอยู่น้ำผัวอยู่พี่แล้วก็บ่ได้เมื่อบัดนี้ลูกเต้าบ่เมื่อเด้ก็เลยมาขออยู่ดินนำกับเจ้า
อ๋อ
ปลูกเฮือนน้อยของแคนอยู่ไป
โดย ย้ายจากบ้านโคกแล้งมาอยู่น้ำผัวบัดนี้ สิกลับเมื่อบัดลูกบ่เมื่อ
โดย
เลยจำเป็นต้องมา
ขอ
ขอปลุกอยู่เรินเขาเจ้าอยู่
แม่น
อ๋อ โดย โอเคเนาะ โดยเป็นไผพื้นได้เสย
เพิ่นพายก็ต่อมาแต่เฮือนนั่น
ไผพื้นเป็นพวกน้ำพวกหยัง
น้ำในก็ใส่น้ำเฮือนกับเจ้าแหละ
อ๋อคุณบ่ในบ้านคุณบ่
เด้นี่เฮือนเราเลียวเห็นนี่
อ๋อโดย
ปงหม้อก็ได้แป๊บหนึ่ง
หม้อสิใหม่หม้อนะฮะเนาะ
โอ้ย
ไผดุกซ้ำ บ่แม่นใหม่แล้วบ่
บกมันบกเบิดเลย
<laughs> บ่เป็นหยังเดี๋ยวค่อยเติมน้ำใหม่ซะ
โดย
โดยอ่ะสามอัน เอาว่าขนมล่ะ
นกมือเอาขอบใจเพิ่น
ชื่อหยังเจ้าน่ะ
มิงมิง
ฮะ ว่าดังๆเด้อบ่ได้ยิน
ว่าดังๆเพิ่นบ่ได้ยิน
มิง
หมิง
โดยฉันบอก
จักปีแล้วเจ้าน่ะล่ะ
5 ปีฉันบอก
อาปี
5 ปีบ่ได้เรียนได้ทำเรียนอยู่บ่
บ่ฉันบ่ได้เรียนจ้ะ
วินาพูนจังเฮียน
อ๋อปีหน้าบ่โดยังเรียนอยู่เนาะ ดูปีนี้ก็หยุดปิดเทอมแล้วเนาะ <laughs>
ยังบ่ได้เข้าจักเทื่อนี่ปีหน้าจังสิเอาเข้า
ดูปีหน้าจังเข้าโรงเรียนเลย5 ปี เข้านี่ก็อนุบาลแน่เนาะ
โดย
นำกันเนาะแบ่งกันได้ล่ะเด้อ
โดย
นะ
ขอบใจเพิ่นแน่ลูกขอบใจเด้อจ้ะ
ใจ
โอเคเนาะ แกะรถแกะมันแบ่งหมู่เจ้าเด้อ
แกะ
สมุนเพิ่นพี่น้องเอ้ย เต็มอยู่เนาะ <laughs> เพราะเรื่องขนมนี่เพราะว่าได้นี่ เด้อแบ่งหมู่คู่เด้อ
แบ่งกันลูกแบ่ง
นี่ละก่อน
น่ากินล่ะ
มาอีก กี้ไปให้อีกนั่นไป
เอาไปกิน
นี่ อะล่ะ
เป็นข้าวน้ำในตอนนี้ก็ยังมีอยู่บ่เอ้ยเจ้าน่ะ
มีกับโบราณแหละ
อ๋อแต่อันพอได้ มาพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
เออพอได้มาอยู่
อ๋อ โดย เนาะเพื่อนเพิ่นก็ เวลาฟ้าฝนตกมานี่เป็นจังไดเอ้ย
หัวแหละ
หัวบ่
หัวเบิด
มันก็คือสังกะสีอยู่นะมันจังสินี่บ่
อ้าวลังกะซีกับมันอันนี้บันเล็กตะปูตอกออกมาแต่ทางเฮือนไหนทางอยู่ตะกี้อยู่ในบ้านนี่บ่ได้ออกมาอยู่นี่
อ๋อเป็นสังกะสีเก่าบ่นี่น่ะ
โดยลังกะซีเก่า
อ๋อ
แล้วหัวบัดนี้
โดยก็ได้หัวเนาะ
โดย
เนาะ ตักน้ำตักในบักหล่านี่เฮ็ดเวียกได้แล้วบ่นี่
ยัง เฮ็ดยังบ่ได้
หา หากะฝึกเฮ็ดเนาะ โดยนึ่งข้าวเป็นนะบ่ล่ะ หามน้ำหามในเนาะ เพิ่นก็ฮู้ดีบ่เอ้ย
ฮู้
บอกง่ายสอนดีอยู่ดอกเนาะ
เออสอนง่ายอยู่
ระวังแต่ น้ำในแน่เนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเดือนสีลงไร่ลงนาเด้ว่าฝนก็ตกอย่าว่ามีน้ำมีในมีหนองสระอยู่บ่แถวนี้เด้อ
แม่น โดย มีหนองสระข้างเฮือนนี่หนองสระเขาเจ้า
โอ้อันตรายเด้ตัวนี้นะ เบิ่งเด้อเด้อ
โดย
เบิ่งลูกเต้าเด้
โดย
ยิ่งเจอคบหมู่คู่จังซี่นี่โอ้ย
ไม่เว้าพากันหลักไปวันนี้ก็จะคอไปสิไปอาบน้ำเด้อว่ะ
ห่าน ตัวนี้แหละสำคัญ
แม่น
ลอยกันไปแม่บ่อยู่นี่ไปตัดไม้เฮ็ดถ่านเฮ็ดเตานี่
ไปเฮ็ดถ่านอยู่หน้าก็แอวมาอยากมา
มาโดดเอ้าพอแห้งแล้ว กำลังมักเล่นน้ำเล่นในซ้ำๆนี่
ลิ้นไว้ว่าเขาหลักไปลังเถือก
โดย
ลุงลิ้นน้ำห้วยน้ำห้วยใกล้ๆนี่ห้วยก็มีใกล้ๆ
แม่นๆ กินขนมแล้วเนาะแซ่บบ่ล่ะ ฮะ โรยเด้ออย่าแกล้งหัวเด้อพ่อกับผู้ใหญ่บ่แกล้งหัวเด้อ
โดย มันถามว่าแซ่บโดย
ยังบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำอยู่เนาะเอ้ยเนาะ
ยัง
หนูก็นั่งเฮ็ดแนวอยู่ในกินเนาะ
โดย
ข้าวน้ำก็นึ่งแล้วเนาะ
หนึ่งสุกแล้ว
เหลือแต่กินเนาะบัดนี้ โดย
เห็ดแนะนำป้าลูกเห็นยังนะ ขนมข้าวตา
เป็นหยังอะนะ
โอ้ยเห็นได้จากขนมข้าวตาบัด
ขนมข้าวตา
โอ้ย
อ้าวเนาะคันหมักพริกหมักพายนี่พอแห้งนะเนาะ กินรีบกันอยู่ว่าขนมมันต้องเข้าตา โอ้ย
กินขนมมันยังเข้าตา
เนาะนั่นแหละอันนี้ ตอนนี้เนาะเวลาก็โอ้ยค่ำมืดได้บัดนี้พอเชียงก็สิขอตัว เดินทางก่อนได้บัดนี้เนาะ
โดย
โดย เอาบ่ล่ะเงินซื้อขนมนี่
โดยใช่หรอ
<laughs>
เงือกหัวโดย
โดยเว้ากับผู้ใหญ่เนี่ยห้ามงึกหัวเด้อให้เว้าโดยๆแล้วเว้างามๆเด้อ
โดย โดยอย่างเดียวโดยอย่างเดียว
ใหญ่มาได้อันผู้ใหญ่เพิ่นสิฮักสิแพงเด้อล่ะเด้อ
โดย
ให้เว้าโดยแล้วก็เว้าจะบีจะงามเด้อ
ฮะเงือกอีกแล้ว โน
อาจังใดก็ให้เอื้อยก็ บอกสอนเนาะเพราะว่าใหญ่มาเพิ่นสิได้ผูกพัน
โดย โดย
โดยขึ้นอยู่กับผู้ปกครองนั่นแหละเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ากันเนาะ
โดย โดย
เขาสิเอาเงินไปให้ ซื้ออยู่ซื้อกินเด้อ
โดยโดย
โดยจำนวนหนึ่งเนาะ
โดย
โดยอันนั้นก็ซื้อกระต้มขนมให้ลูกเจ้าอันแหละ
โดย
เดี๋ยวครับก็สิขอตัวเดินทางบัดนี้เด้อ
โดย
เดี๋ยวดูนะเอ้ย
ไปด้วยเด้อ
<laughs> เดี๋ยวจังให้พรอันนาว่าวเด้อ เด้ออ่ะ
ให้รวยเด้อเพิ่นน่ะ
สุดท้ายนี่เฮาก็ อยากให้เอื้อยฝากขอบบุญขอบคุณแล้วก็ ทางผู้ใหญ่เพิ่นนี่เนาะ เดี๋ยวดูที่ให้การช่วยเหลือในครั้งนี้เนาะเพราะว่าเฮาก็ช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนเด้อเอื้อยเด้อ เดี๋ยวดูอ่ะล่ะอ่ะนาว่าวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
อ้าวขอมกขอบใจหลายๆเด้อผู้ใจบุญมาช่วยเหลือก็ได้ให้โชคให้มาให้หั่งให้มีได้ให้ร่ำให้รวยเด้อสาธุ
ดู เนาะอ่ะใช้พวกหล่านี่ล่ะ
เอาอวยพรให้เพิ่นหน่อย
พ่อเป็นอยู่ว่าเจ้าน่ะ
บ่เป็นบ่
แล้วสบ่ได้กินขนมแล้วซะ
บ่เป็น ให้โชคให้มานเด้อให้ร่ำให้รวยเนี่ย
อายุประมาณเด้อ
ว่า ยังดื้อก็ดังมึนเนาะ ระวังแต่ดึงน้ำในเด้อเอ้ยเด้อ
โดย โดยโดย
เด้ออ่ะจังใดก็สิได้กินข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะ
โดยโดย
เด้อเฮาก็สิขอตัวเดินทางเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เด้ออ่ะไปแล้วบัดนี้เนาะสบายดี
อ้าวสบายดีให้โชคให้มานเด้
เด้
อ
ออ่ะไปก่อนเด้อล่ะ
อันที่เรียกเด้อ
จ้า
ครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็โอ้ย ที่ดอนตอนหญ้าก็บ่มีพี่น้องเนาะแล้วก็ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ อยู่หากินก็เฮ็ดทานเฮ็ดในเนี่ยพี่น้องหาเฮ็ดทาน ตอนนี้เนาะเพิ่นก็พอได้ อยู่ได้กินในครอบครัวพี่น้องเอ้ยโดยกับบ้านเฮือนซานเพิ่นก็ดังนี้แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ ถือว่ากลางลงกลางป่าเติบเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่ในบ้านคือหมู่คู่เพิ่นเนาะเอ้ยพี่น้องเอ้ย โดยหนึ่งมาก็ที่ดอนตอนหญ้าก็บ่แม่นของเรา เนาะเพราะว่าเราก็เป็นคนบ้านนาโคกแล้งแล้วก็ย้ายมาอยู่น้ำผัวบัดนี้พี่น้องแล้วก็ ผัวก็ได้ อำลาพระจากไปก็เลย ลูกเต้าก็บ่กลับ ก็เลยจำเป็นต้องอยู่นี่บัดนี้เนาะ โดยภาคหนึ่งก็ทั้งบ่เตียงเฮาก็มาให้การสัมภาษณ์อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า เราก็ภาคหนึ่งเราขึ้นไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงเนาะว่าหาเงินมาใช้หนี้นะว่า โดย ตอนนี้ก็หนี้ก็ยังบ่ทันจุบอยู่พี่น้องเอ้ยนะครับ อยู่กับลูกน้อยสองคนตอนนี้เนาะโดยก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่บ่เสียงได้มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับได้ชมกันอีกเนาะโดยการก่อนอื่นกับบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามได้ให้กำลังใจบ่เสียงโดยมาตลอด สำหรับมื้อนี้กับบ่เสียงก็สิขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนวันนี้พี่น้องเนาะจังใดก็มาพบมาเจอในคลิปหน้าของบ่เสียงอีกต่อไปสำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีและสวัสดีกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องสบายดี